9ความเชื่อเพื่อความสำเร็จ EP 6 ขจัดความโกรธ ไม่มีใครทำให้ฉันรู้สึกอะไรได้ทั้งนั้น หากฉันไม่อนุญาต เรามักคิดว่ามันคือคนอื่นที่มาทำให้ฉันโกรธ โมโห หรือไร้ความสุข นี่เท่ากับว่าเราอนุญาตให้เขามีอำนาจเหนือเราทีเดียว คุณควรท่องความเชื่อของผู้ชนะว่า คุณจะเป็นอิสระ นี่จึงทำให้คุณตกเป็นเบี้ยล่างที่น้อยที่สุด เมื่อมีคนทำให้คุณรู้สึกโกรธ จงมีสติและบอกกับตัวเองว่า ไม่มีใครทำให้ฉันรู้สึกอะไรได้ทั้งนั้น ถ้าฉันไม่อนุญาต ถ้าคุณนั่งเรืออยู่กลางแม่น้ำ แล้วมีเรือเปล่าพุ่งมาเข้าชน คุณก็คงจะไม่โกรธมาก แต่ว่าถ้ามีคนอยู่บนเรือลำนั้น คุณก็จะรู้สึกโกรธมาก คนเรามีแนวโน้มที่จะโกรธคนมากกว่าโกรธสิ่งของ เมื่อมีคนมาทำให้คุณรู้สึกโกรธ อีกประโยคที่คุณสามารถจะพูดได้ก็คือ อ๋อ แค่นี้เองหรือ สำหรับผู้ชนะแล้ว เขาจะไม่โกรธ แต่เขาจะตอบสนองกับสถานการณ์อย่างชาญฉลาดมากกว่า คุณก็เช่นกัน จงเป็นคนที่เหนือชั้น แล้วคุณจะไม่ตกเป็นเหยื่ออีกต่อไป ขจัดความโกรธ พูดตามผมนะครับ อ๋อ แค่นี้เองหรือ